สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC ของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร FC ของอีหล่าน้อยอ๊ะอาย สกุณาพรเสียงวิหค FC ของคุณย่าก็มาแล้ว Channel ก่อนสิไปสิมา คุณย่าขอฝากช่องน้อยๆของคุณย่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง สู่คู่สู่คนแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่าแหน่จักหน่อยเนาะ และที่สำคัญคือดูแบบไม่ข้ามโฆษณานะคะ พี่น้องขา ตามที่เฮาอยากเห็นคือไปหมอชิต 2 ครั้งนี้ไปเล่นอยู่หม่องเก่านะคะสำหรับหมอลำเสียงวิหค ไปเล่นที่เดิม คนละเวลาแต่ถ้าสิเฮ็ดสคริปต์เก่าบ่น่าสิปัง บอสนกผู้สมองไว 5G ของเฮาก็เปลี่ยนสคริปต์ทันทีเลย และเปลี่ยนสคริปต์ครั้งนี้ มีเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนไว้นำ ซึ่งอีหล่าน้อยบ่เคยร้องก็สิมีแต่พ่อๆแม่ๆในวงเพิ่นร้อง มาครั้งนี้อีหล่าน้อยปล่อยแล้วค่ะฮอยใจบั้งไฟแสนร้องได้ดีเหลือเกินร้องได้เป็นธรรมชาติมาก เด็กตัวแค่นี้ไปกับจังหวะดนตรีเขาได้สุดยอดเลย แล้วก็เพลงตะละลอล้อหลองตะละลอเว้าได้ดีคักหม้องนี้ม่วนแฮงคุณย่าม่วนหลาย <laughs> ป๊าดแล้วก็ FC อยู่ข้างๆอีหล่าก็ดีใจได้ยินเสียงนี่มีแต่บอกคำเดียวเลยว่าอีหล่าตาฮักแท้อีหล่าคือเก่งแท้เว้าได้คำเดียวว่า FC หลงใหลอีหล่าทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วตอนนี้ ไม่ดังบ่หยุดฉุดบ่อยู่แล้วพี่น้องคือฮักอีหล่าแฮงหลายเว้าเป็นเสียงเดียวกันเบิดซุคน ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีใครที่จะไม่รักหนูแล้วล่ะลูก ถ้าหนูเทิงสิเก่งทั้งเล่นเก่งทั้งหน้าฮักปานนี้ แล้วก็มีภาพดีๆตอนไปคุยกับนักข่าวออกมาให้เห็นอีก คือภาพทุกอย่างมาเป็นองค์ประกอบให้อีหล่าให้ FC ฮักอีหล่าคุณย่าเว้ายามใดก็ต้องเว้าเรื่องนี้แหละ คือมันเป็นความปลาบปลื้มของ FC ทุกคน และโดยเฉพาะความสามารถของอีหล่า ความสามารถของอีหล่านี่บ่ต้องถามถึง ความสามารถล้น เขาเอิ้นว่าหยังน้อล้นกะตาเห็นไหมคะมันภาษาบ้านเฮาอีหล่าความสามารถล้นเหลือ จะทำอะไรหยิบอะไรจับอะไรหนูน่ารักไปทั้งหมดเลย แม้แต่นั่งกินเส้นอิหยังบ่รู้ปุ้ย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 อยู่ข้างหลัง ข้างหลังมี่หนูยังน่ารักเลยลูกหนูยังน่ามองเลยน่ามองไปเบิดน่าดูไปหมดเลย เมื่อคืนนี้ มีภาพหลายภาพที่ประทับใจไทเฮาอย่างแฮงเลย น้องแต่งตัวสวย แต่งตัวด้วยชุดเดรสยาวสีแดง ป๊าด ชุดเนี้ยสวยมาก แต่ก็ออกสียาวๆจักหน่อย แต่ด้วยความงาม อีหล่าทนได้ อีหล่า น้องรู้สึกจะ request ชุดเอง เดี๋ยวจะมอง น้องเป็นตัวของตัวเองแฮงพี่น้อง แม้แต่การร้องเพลง บางขยักบางหม่อง อีหล่าใส่เอาเอง เหมือนจะร้องเพลงเป็นของตัวเอง ถ้าไปร้องกับคนอื่น คนอื่นอาจสิว่าร้องบ่คือต้นฉบับ แต่อีหล่าไปเป็นของเจ้าของเลย ใส่ลูกคอใส่เอื้อนเหมือนร้องเพลงของตัวเอง ตาฮักแฮง และไฮไลท์ อีหล่ามีเสียงหวานๆท้ายคลิป สำหรับเสียงหวานๆที่ออดอ้อน FC น่ารักแฮงหลาย เบิ่งคลิปนี้คุณย่าสิพาไปเบิ่งว่าฮอยใจบั้งไฟแสนของอีหล่าสิเป็นตาฮักตาแพงขนาดใด ม่วนส่ำใดพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อีหล่าหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้อีหล่า ตอนนี้นี่อีหล่าดังแฮงแล้วล่ะ ไปกรุงเทพครั้งนี้คุณย่าปลื้ม ปลื้มมาก ไปหมอชิต 2 ครั้งนี้ปลาบปลื้มเหลือเกิน จบลงด้วยความสวยงาม มื้อแลงน้องก็ยังเล่นอยู่ในกรุงเทพอีกคือเก่าเด้อค่ะเด้อ รอฟังว่าจะเป็นที่ไหน ตอนนี้ไม่รู้ว่ากลุ่มเปิดประกาศออกมาหรือยัง ถ้าบ่แม่นหมอชิต 2 แต่เป็นคนจัดคนเดิม เดี๋ยวเฮาค่อยเบิ่งก่อนว่าคนจัดสิให้พ่อจ๋าเฮ็ดกลุ่มปิดบ่ เราคอยดู ถ้ามีกลุ่มปิดไปเจอในกลุ่มปิดเลยค่ะ เพราะว่าน้องน่ารักเหลือเกิน น่าฮักแฮง อยากเห็นทุกอิริยาบถของน้องบนเวทีเหลือเกิน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดแชร์ กดแชร์ค่ะ แชร์อีหล่าไปหลายๆ มื้อนี้คุณย่าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงพี่น้องกทมแน่จ้า ม่วนบ่จ้า อีหล่าบ่เมื่อยดอกจ้า